สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วประเทศไทยเลยนะครับ เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี้เอง ครม.มีมติเห็นชอบเพิ่มค่าป่วยการให้กับพี่น้องอสมนะครับ เป็น สองพัน บาทต่อเดือนนะครับ ต้องขอแสดงความดีใจกับพี่น้องอสม หนึ่งล้านเก้าหมื่น กว่าชีวิตเลยนะครับ เนื่องจากว่าพี่น้องอสมเนี่ยมีความสำคัญ ในฐานะที่เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขที่ช่วยกันดูแลสุขภาพของคนไทยนะครับทำให้ระบบสาธารณสุขไทยมีรากฐานที่เข้มแข็ง แข็งแกร่ง และเป็นที่ยอมรับในระดับโลกทำให้เห็นความสำคัญของการทำงานของอาสาสมัครสาธารณสุข ประจำหมู่บ้าน หรือที่เรารู้จักกันดีนะครับคือพี่น้องอสมนั่นเอง ตอนนี้ข่าวดีก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าพี่น้องอสม จะได้รับ เพิ่มค่าป่วยการจาก หนึ่งพัน บาท เป็น สองพัน บาทก็จะเริ่มมีผลตั้งแต่ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นั่นหมายความว่าก็จะเริ่มมีผลตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อดใจรอนะครับอีกไม่กี่เดือน เราก็จะ ได้รับค่าป่วยการจาก หนึ่งพัน บาทเพิ่มเป็น สองพัน บาทครับ จะเห็นได้ว่า จากประกาศกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสาระสำคัญนั้นผมได้ทำ คลิปไปก่อนหน้าแล้วนะครับว่าสาระสำคัญก็จะแยกเป็นสองส่วนใหญ่ๆด้วยกัน นะครับส่วนที่หนึ่งก็คือ เอ่อเงื่อนไข ของพี่น้องอสมที่จะ ได้รับค่าป่วยการก็มีอยู่สามประเด็นสามข้อด้วยกัน นะครับ ท่านใดที่ชมคลิปนี้อยู่ เงื่อนไขสามข้อมีอะไรบ้างท่านกลับไปชมคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ สาระสำคัญที่สองก็คืออัตราการจ่ายเงินค่าป่วยการนั้นเนี่ย นะครับ ในประกาศกระทรวงสาธารณสุข ก็จะบอกเลยนะครับว่า ให้จ่ายเงินค่าป่วยการตามอัตราที่คณะรัฐมนตรี มีมติเห็นชอบ หรือตามที่กฎหมาย กำหนดไว้ จะเห็นนะครับว่า เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ คณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบ เพิ่มค่าป่วยการพี่น้องอสมนะครับ จาก หนึ่งพัน บาทเป็น สองพัน บาท นะโดยการเพิ่มค่าป่วยการนี้ก็จะมีการ ตั้งงบ ประมาณนะครับการจ่ายเงินตรงนี้ประจำปีเนี่ย นะครับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้นะครับพี่น้องอสมเราก็ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็มีสิทธิ์ได้รับค่าป่วยการเพิ่มเป็น สองพัน บาทนะครับ คลิปต่อไปเราจะมาคุยกันถึงปัญหา อุปสรรค ในการทำรายงานอสมหนึ่ง ว่าจะมีอะไรบ้าง ทั้งคนที่ทำรายงานผ่านแอปพลิเคชัน Smart อสม และคนที่ ไม่สามารถทำรายงานผ่านแอป Smart อสมได้ เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาติดตามกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ